นี่ธรรมชาตินะฮะผักบุ้ง ผักกินได้นะครับ สวนครัว อันนี้ก็เป็นผักแว่น หรือว่าเรียกว่า ใบบัวบกนะฮะใบบัวบก กล้วยมะพร้าวงามมากเลยตอนนี้ นี่ตะไคร้ครับ ตะไคร้ สวนอาจารย์.หนุ่ม 5G ฮะ ปลูกตะไคร้ไว้เยอะเลย